สบายดี สวัสดีครับ กินข้าวนํากันมื้อนี้ ตอนเช้า
นี่ก็ตำบักม่วง
ตำบักม่วง อันนี้ก็ทอดข้อศอกไก่ เอามา แซ่บๆ กินข้าวกับทีมงานเฮาคือเก่า นี่
พอละเฒ่านะฮะ ทีเดียวจะหัก
พอแล้ว
พอแล้ว ปีกได้ สิไลฟ์สดบัดนี้ เปลี่ยนกันแน่ อ๋อ โทรศัพท์แกว่งขึ้น ได้กับขา โอ้ย เชิญกันโตอีตังหักย้อน
กินข้าวตำบักม่วง
สบายดีเนาะ กินข้าวกับข้อศอกไก่ ไอ้อสอกมาอยู่ ข้าวกินนะ ลูกค้ามาให้เขานั่งกินต่อนะ
กะปิ
จับมากินเป็นได้เลย ตัวมีซีนหน่อย
กรอบคักเนาะ กรอบคักเนาะ
ยังบ่กรอบคักมื้อนั้น มื้อนี้ของใจละลดความกรอบลงหน่อยหนึ่ง
บ่ จักตำแล้วก็ไป ฟ้าวไปตักขึ้นมา ทั้งตำทั้งอันนั้น ยวกๆ แล้วก็ย่านไฟไหม้ แล้วเพิ่งไปตักมันสิไฟไหม้
ข้อยมักกรอบนอกนุ่มในที่เขาเจ้าโฆษณา
เอาหมากบวบมาทอดเนาะ <laughs> กรอบนอกนุ่มในนะ เอาหมากบวบมาทอด
เพราะแบบว่ากินแบบว่า คือกรอบอยู่แต่มันมีความนุ่ม
หรือเอาขนมปังมา ขนมปังมาทอดเนี่ย กรอบนอกนุ่มในคักเลย
สบายอยู่เด้อพี่พิมพ์ คิดฮอดยาย คิดฮอดก็อดเอาเด้อ ใหญ่แล้ว มาเด้อกิน หนังไก่ กับแคนศอกไก่ รู้จักบ่แคนศอกไก่ มันตึง
แซ่บอีหลีเนาะ
สบายดีเด้อแซ่บบ่แซ่บแซ่บ นั่งดีๆก็บ่ได้ เจ็บปวด แซ่บเลยเนาะ หมูเห็ดดอกแซ่บเจ้าของเห็ดบ่แซ่บ อ๋อ นั่งดีๆก็ได้ ผมนั่งสูงๆบ่มักนั่งให้ตำเอิกมันเพียงกับอาหารแบบว่ายำมันพงสนิและจับใส่ ใครแน่อยู่สูงกว่า สบายเด้อ ผู้ใดผ่านเข้ามากะ เคาะใจเด้อ เคาะหน้าผากคอยพร้อม มื้อนี้ข้อยรู้สึกว่าข้อยหล่อกว่ามื้อ ที่ผ่านมาข้อยเลยไล่ นี่ก็ตำมะม่วงเนาะ ตำมะม่วงกินกับข้าว ทำบ่ได้กินดอกอันนี้ ลุงไปใส่ ลุงนั่งข้างๆแล้วบ่ให้เขากล้องนำ ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตาม
เขาบ่ต้อง
เด้อกินข้าว
นั่นเนาะ ไปตัดเอา
นะ
ข้าวเที่ยง <coughs> ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
เธอ เนยใครวะสบายเด้อ
มีลูกค้าบ่ไปเยอะแน่มึงดู
ยังนะ
บ่
สรุปกับไทยเพิ่น เห็นไอ้ข่าวใครเป็นพี่น้องอ่ะ นี่ เห็นในออกข่าวใครเป็นพี่น้อง ข่าวว่าทะเลาะกันเช่น บ่จักเด้อ บ่ได้เบิ่งข่าว ข่าวมันหลายช่องเนาะ จะเป็นข่าวแท้ข่าวปลอมก็บ่จักเนาะ
มีข่าวปลอมหลาย
ข่าวปลอมก็หลาย
คือกับลงข่าวว่าไผ่ พงศธรรถปิ้น รถคว่ำ ตัวจริงออกมาว่าแบบนี้
ข่าวว่าทะเลาะกัน ว่าซั่น ลาวไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะ มะม่วงเส้นใหญ่แท้ <laughs> ไม่เผ็ดฟันเหรอ มะม่วงอันนี้บ่เปรี้ยว พี่พิน บ่ฮู้มันเป็นหยังจั่งบ่เปรี้ยว มันบ่แม่นมะม่วง <laughs> มันเป็นหน่อไม้ หน่อไม้เอามาทำส้มตำ ผมตั๋วพี่พิน
ต้มสองมื้อ มันจืด
อ๋อ อร่อย ตำหน่อไม้ แม่น แม่น แซ่บ เอาพี่ยุ้ย เกตยุดเอามานี่
เกต
ยุ้ยเลยจ้ะ ไปหา
นี่ไปจ่ายค่าน้ำ
โอ้ย <coughs> คำโอะโอะเลยจน
ต้องไปหาคนตำให้กินละ เออ ต้องไปร้านส้มตำเด้อ ซื้อลูกไม้ไว้ยอดนี่ของแพง เพราะว่าถ้าไปร้านลาบเขาจะบ่ได้ตำให้เด้อ ต้องไปร้านส้มตำ ไปร้านลาบเขาจะลาบหน่อไม้ให้กินนะสิ หาผู้บ่าวเอาสิ เข้ามาเป็นมันมาหรือเปล่า ได้เห็ดหยัง ลาวเฮาได้ เอ้า กีตาร์บ่ได้อุ้มลงเฮียนบ่
บังกล้อง
ไก่ซุมึงหาลายเนาะมา